โอเคมาแล้วนะครับลำแรก ได้เป็นผล sprint นะครับ ผล sprint ราคา เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ อุ้ยหลุดมือ <laughs> ได้เหมือนไม่ได้อะ <laughs> โอเคเรือลำที่สองมาแล้วนะครับ เทคนิคคือการจัดการเรือลำเล็กก่อนนะครับ เพราะว่าจัดการง่ายนะ โอเค เรียบร้อยมาดูกันว่าลำใหญ่นั้นจะได้ผลอะไรนะครับ ผลปีศาจนั้น drop แค่ลำใหญ่เท่านั้นนะครับ ไม่ได้นะครับ โอเค ตอนนี้เรือลำที่สามมาแล้วนะครับ เรือลำที่สามไม่ได้นะครับ ได้แค่ fragment ฮะ <laughs> ผมใช้ผลประตูและ warp มาที่นี่เว้ยท่าเรือ <laughs> แต่ผมมาพร้อมเรือดิ <laughs> อะไรวะเนี่ย เหมือนถึงว่าผมก็โดดพอดีมั้งแล้วมันไปติดอ่าปืนใหญ่มานะครับ แล้วเรือ warp มาด้วย <laughs> มาไงไม่รู้ <laughs> แต่มันมาแล้ว What the fuck มีคนมามุงดูด้วย เฮ้ยอย่ามุงเฮ้ยอย่ามุง ปิวปิวมีคนเข้าไปใกล้แล้วปิวด้วยอ๋อเอ้ยนี่ไงนี่ไงเราสามารถไปนั่งได้แล้วก็ปุ๊บเด้งออก โอ้โห โอ้โหโคตรสูง เราสามารถนั่งแล้วปุ๊บแล้วก็เด้ง สนุกกันใหญ่สนุกกันใหญ่ สนุกกันใหญ่ โป้ ไอ้นี่เด้งมาด้วย โอเคลำที่สี่มาแล้วนะครับ โอเคไม่ได้นะครับเรือผีลำที่ห้ามาแล้วนะครับ ไม่ได้นะครับโอเคเรือผีลำที่หกมาแล้วนะครับ ได้เป็นผลไม่ได้นะครับ เรือผีลำที่เจ็ด ได้เป็นผล diamond นะครับผลนี้ราคา หกแสน เบรีนะครับผล diamond นะเอาละครับเรือลำที่แปดมาแล้วนะครับ ได้เป็นผล ไม่ได้นะครับ ได้แค่ fragment เรือผีลำที่เก้ามาแล้วครับได้เป็นผลไอซ์นะครับผลนี้ราคา สามแสนห้าหมื่น เบรีนะครับถือว่าดีเลยเพราะผลนี้นั้นทั้ง พี วี พี แล้วก็ฟาร์มได้นะครับเรือผีลำที่สิบนะครับจะได้ผลไหมไม่ได้นะครับ เรือผีลำที่สิบเอ็ดมาแล้วนะครับ ได้ไหมไม่ได้นะครับ เรือลำที่สิบสองมาแล้วนะครับจะได้เป็นผลอะไรไม่ได้นะครับเรือผีลำที่สิบสามครับได้เป็นผลอะไร ไม่ได้นะครับเรือผีลำที่สิบสี่ครับ ได้ผลไหมไม่ได้
ใจ ตัวเอง
เรือลำที่สิบห้าจะได้เป็นผลอะไร ไม่ได้นะครับเรือผีลำที่สิบหกมาแล้วครับจะได้ผลหรือไม่ ไม่ได้นะครับเรือผีลำที่สิบเจ็ด drop นะครับรอบนี้ได้เป็นผล sprint นะครับ เรือผีลำที่สิบแปดนะครับ ไม่ได้นะครับ เรือลำที่สิบเก้ามาแล้วครับ ฮะ ไม่ยิงแล้วเหรอวะ เฮ้ย มันไม่ยิงแล้ววะ เรียบร้อย <laughs> บั๊กอีกแล้ว <laughs> หรือว่าเน็ตค้างวะ เอาไปมาเน็ตมาปุ๊บเรือพังไม่เอานะ <laughs> โอเค มาดูว่าได้ผลอะไรนะครับ ตุ้ม ไม่ได้นะครับ เรือลำที่ยี่สิบนะครับ ได้ผลอะไร ไม่ได้นะครับ เรือลำที่ยี่สิบเอ็ดมาแล้วครับ ได้ไหม ไม่ได้นะครับรอบนี้ ลำที่ยี่สิบสองไม่ drop นะครับ ลำที่ยี่สิบสาม ได้ไหม ไม่ได้นะครับ ลำที่ยี่สิบสี่นะครับ ได้ไหม ไม่ได้นะครับ ลำที่ยี่สิบห้านะครับ จะได้หรือไม่ ไม่ได้นะครับ ลำที่ยี่สิบหกนะครับ ไม่ drop นะครับ ลำที่ยี่สิบเจ็ด ได้เป็นผล ไม่ได้นะครับ เรือผีลำที่ยี่สิบแปด จะได้ผลหรือไม่ ได้นะครับ เป็นผลเควก ผลนี้ราคาหนึ่งล้านเบลีเลยนะครับ เรือผีลำที่ยี่สิบเก้า ไม่ได้นะครับ เรือผีลำที่สามสิบ ได้เป็นผล ไม่ได้นะครับ เรือผีลำที่สามสิบเอ็ด ได้เป็นผลไม่ได้นะครับ เรือผีลำที่สามสิบสอง ไม่ได้นะครับ เรือผีลำที่สามสิบสามครับ ไม่ได้นะครับ เรือผีลำที่สามสิบสี่ ได้ผลไหมไม่ได้นะครับ เรือผีลำที่สามสิบห้าครับ ไม่ได้นะครับ เรือผีลำที่สามสิบหก ไม่ได้นะครับลำที่สามสิบเจ็ดมาแล้วครับ ไม่ได้นะครับ ลำที่สามสิบแปด ไม่ได้นะครับ ลำที่สามสิบเก้า ไม่ได้นะครับ ลำที่สี่สิบครับ ได้เป็นผลไม่ได้นะครับหลังๆเริ่มไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้ลำที่สี่สิบเอ็ด ฮะ เดี๋ยวนี้ไม่ไม่ขับเรือยิงแล้วว่างั้นนอนยิงแล้วสบายเกิน <laughs> ได้เป็นแฟกเมนต์นะครับลำที่สี่สิบสอง ทันไหม ไม่ได้นะครับลำที่สี่สิบสามครับ รอบนี้จะได้ผลไหมไม่ได้นะครับ ลำที่สี่สิบสี่ครับ ไม่ได้นะครับ ลำที่สี่สิบห้า ไม่ได้นะครับลำที่สี่สิบหกครับ ไม่ได้นะครับ ลำที่สี่สิบเจ็ด ได้นะครับรอบนี้ได้เป็นผลสไปร์นะผลนี้ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่น เบรีนะครับลำที่สี่สิบแปดครับ มาดูว่าลำนี้จะได้ไหม ไม่ได้นะครับลำที่สี่สิบเก้าครับ ไม่ได้นะครับลำที่ห้าสิบครับมาถึงครึ่งทางแล้ว ไม่ได้นะครับลำที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ ไม่ได้นะครับลำที่ห้าสิบสอง ไม่ได้นะครับเรือผีลำที่ห้าสิบสามนะครับ ได้เป็นผลลัมเบิลไม่มั่นใจเหมือนกันนะน่าจะเป็นผลยางนะครับที่ผมตกใจผมคิดว่าน่าจะเป็นผลสายฟ้าหรือเปล่า มันชื่อคล้ายกันนะเป็นผลยางนะครับผลรับเบิลโอเคลำที่ห้าสิบสี่ครับ ไม่ได้นะครับ ลำที่ห้าสิบห้า ไม่ได้นะครับลำที่ห้าสิบหกนะครับ ไม่ได้นะครับลำที่ห้าสิบเจ็ดนะครับ ไม่ได้นะครับ ลำที่ห้าสิบแปดครับ ไม่ได้นะครับเรือผีลำที่ห้าสิบเก้าครับ ไม่ได้นะครับ เรือผีลำที่หกสิบครับ ได้เป็นผลบอมนะครับนี่ครับผลบอมนะ เรือผีลำที่หกสิบเอ็ดนะครับ ได้ไหมไม่ได้ครับ ลำที่หกสิบสองครับ ไม่ได้นะครับเรือผีลำที่หกสิบสามครับ ไม่ได้นะครับ ลำที่หกสิบสี่ครับ ไม่ได้นะครับ ลำที่หกสิบห้านะครับ เฮ้ย เฮ้ยเรือ มึงยังขับได้อีกเหรอ <laughs> ได้เป็นผลสไปเดอร์ครับ โหผลนี้ดีเลยนะครับผลนี้ราคาหนึ่งล้านห้าแสนเบรีนะครับเป็นผลที่เพิ่ง rework มาใหม่ด้วยเรือผีลำที่หกสิบหก ไม่ได้นะครับเรือผีลำที่หกสิบเจ็ดนะครับ ไม่ได้นะครับเรือผีลำที่หกสิบแปดนะครับ ไม่ได้นะครับลำที่หกสิบเก้าครับ ไม่ได้นะครับลำที่เจ็ดสิบครับ ได้เป็นผลนะครับแต่เป็นผลกิโลนะครับเรือผีลำที่เจ็ดสิบเอ็ด ไม่ได้นะครับเรือผีลำที่เจ็ดสิบสองครับ ได้เป็นผลแซนนะครับนี่นะครับผลแซนลำที่เจ็ดสิบสามครับ ไม่ได้นะครับ ลำที่เจ็ดสิบสี่ครับ ไม่ได้นะครับ ลำที่เจ็ดสิบห้าครับ ไม่ได้นะครับเรือผีลำที่เจ็ดสิบหกครับ ไม่ได้นะครับลำที่เจ็ดสิบเจ็ดครับ ไม่ได้นะครับ ลำที่เจ็ดสิบแปด ไม่ได้นะครับ ลำที่เจ็ดสิบเก้าครับ ได้เป็นผลสปริงนะครับเนี่ยครับผลสปริงนะลำที่แปดสิบครับ ไม่ได้นะครับ ลำที่แปดสิบเอ็ดครับ ไม่ได้นะครับ ลำที่แปดสิบสอง ไม่ได้นะครับ เรือผีลำที่แปดสิบสามนะครับ ไม่ได้นะครับ เรือผีลำที่แปดสิบสี่ครับ ไม่ได้นะครับเรือผีลำที่แปดสิบห้านะครับ ไม่ได้นะครับ เรือผีลำที่แปดสิบหกครับ ไม่ได้นะครับเรือผีลำที่แปดสิบเจ็ดนะครับ เรียบร้อยไม่ได้นะครับ เรือผีลำที่แปดสิบแปดนะครับ ไม่ได้นะครับเรือผีลำที่แปดสิบเก้าครับ ไม่ได้นะครับเรือผีลำที่เก้าสิบนะครับ ไม่ได้นะครับลำที่เก้าสิบเอ็ดนะครับ ไม่ได้นะครับ ลำที่เก้าสิบสองครับ ไม่ได้นะครับลำที่เก้าสิบสามครับ ไม่ได้นะครับลำที่เก้าสิบสี่ครับ ไม่ได้นะครับ เรือผีลำที่เก้าสิบห้า ไม่ได้นะครับลำที่เก้าสิบหกนะครับ ได้เป็นผลรีไวนะครับนี่นะครับผลรีไวลำที่เก้าสิบเจ็ดนะครับ ไม่ได้นะครับลำที่เก้าสิบแปดนะครับ ไม่ได้นะครับ ลำที่เก้าสิบเก้าครับ ไม่ได้นะครับลำที่หนึ่งร้อยมาดูกันว่าลำสุดท้ายจะได้ผลหรือไม่นะครับ ไม่ได้นะครับ